คน
คน <laughs> น่ากลัวกว่าผีก็คนแหละ
คนผีหลอกก็น่ากลัวนะแต่ถ้าคนหลอกก็
ก็น่ากลัวกว่า
เราไม่รู้อะว่า ใครจะมาไม้ไหนอะ
อืม
เออ เหมือนมันได้ลองอะไรใหม่ๆแบบที่ชีวิตจริงไม่เคยได้ทำอะค่ะอย่างอยู่ดีๆหนูจะคงไม่ไปหาดาบมาฟันเล่นหรือแบบ
อืมอืมใช่ใช่ <laughs>
เอาโรลเลอร์เบลดมาเฮ้ยอยากเล่นมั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 นไม่ได้มีโอกาสได้ทำหรือแบบเออของหนูส่วนใหญ่จะเป็นงานโฆษณา ก็ ยากมากเพราะว่ามันมันมีเรื่องแบบ detail อะไรรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วด้วยเวลาที่จำกัดคือถ่ายถ่ายแบบน็อกรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่อยมากแต่สนุกนะคือชอบเพราะว่า
อืม
มัน
คือมันไม่รู้ว่ามันชอบเพราะอะไรแต่เอาจริงๆหนูชอบทำงานมากกว่าเรียนอีก
อ่ะแต่แต่เนี่ยเนี่ยว่าชอบเพราะว่าโอเคหนึ่งมันเงินดีด้วย <laughs> สองมันก็ได้ทำอะไรใหม่ๆที่แบบไม่ได้ทำ
คือเหมือนชอบเพราะว่าเหมือนวันนี้จะออกไปเจออะไรก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันแล้วแต่วันอะไรอย่างงี้แต่หนูชอบที่การได้ออกไปทำงานได้ออกไปเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ย
เออ ได้เจอคนด้วย
แต่ก็ด้วยอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะคือแบบว่าการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันเหนื่อยมากคือเหมือนแบบว่าหนูด้วยความแบบทำมาตั้งแต่เล็กๆใช่ไหมคะอาทิตย์ไหนที่แบบว่าเหมือนแบบไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยแล้วเรียนอย่างเดียวอะจะรู้สึกอาทิตย์นั้นแบบเฉามากเลย
อืม ชอบทำงานนะ
แบบหางานให้หนูทีมามาเอาหนูออกไปไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ หางานให้หนูแคสทีอะไรประมาณนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนมันมันชอบไปโดยปริยายมันสนุกกับงานนี้
หนูมีหนูเพิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยโฆษณาอาหาร
อืมมี
เป็นอะไรที่เหนื่อยมากแล้วเขาก็บีบบีบแบบเปรี้ยวจนตัวสั่นเปรี้ยวจนเราก็เกรงจนแบบเราเส้นหนูยึดเลยอะคือตอนเนี้ยยังแบบยังเจ็บอยู่เลยเหมือนมัน มันไม่หายอะเออมันมันใช้ร่างกายหนักมาก แล้วก็ถ่ายเกือบน็อกรอบอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็เสียสุขภาพเหมือนกันเนาะ
อืมใช่
คือก็เฝ้าถามตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเราอยาก ได้เงินขนาดนั้นเลยเหรอคือบางทีก็รู้สึกว่าควรกรองงานบ้างแบบ เหมือนเรารับทุกอย่างอะเหมือนไม่เลือกงานไม่ยากจนไงแต่บางทีคือร่างกายไม่ไหวแล้วอะ
โอ้เยอะค่ะโดยเฉพาะตอนที่เข้ามา บี เอ็น เค แล้วสุดยอดเลยค่ะ ทุกคนน่าจะรู้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเขาเรียกว่าอะไรนะคำกล่าวขานมาว่าแบบ บี เอ็น เค นี่คือสุดยอดใช่ไหมพี่มันก็สุดจริงๆอะสุดกว่าที่คิดไว้อีกอะไรอย่างนี้มันก็มีหลายช่วงยิ่งช่วงแรกเข้ามามันก็เรื่องการปรับตัวอะไรอย่างนี้มันก็จะยากมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวทางที่หนูเคยทำมาก่อนอะไรอย่างนี้รวมทั้งว่าความหนักของงานที่ออกไปทำด้วยคือบางทีเราต้องแบบไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้แต่หนูอะเรื่องนี้ก็หนักเหมือนกันนะ SisterS
อืม อืม อืมเรื่องเดินทางก็เหนื่อย
เพราะว่าเราถ่ายกันอย่างที่บอกว่าวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคิวหนึ่งที่หนู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะว่าหนูตื่นไปเรียนก่อนตอนเช้าด้วย ก็คือตื่นตีห้าแล้วก็เสร็จตีห้าอีกวันหนึ่ง คือสำหรับหนูหนูว่าอยากให้ผู้ใหญ่รับฟังความคิดเห็นของเด็กมากขึ้น คือหนูหมายความว่า
เดี๋ยวนี้ก็เปิดมากขึ้นนะ
ใช่มันเปิดมากขึ้นแต่ว่าบางทีเขายังแบบว่ายึดถือแต่สิ่งเดิมๆใช่ไหมคือเราหนูไม่ได้หนูอะไม่ได้จะบอกว่าสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่คิดมันถูกเสมอไป
หัวโบราณเหรอ
แต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเขารับความคิดเห็นเราไปแล้วเอาแบบแบบไปขัดเกลาให้มันดีขึ้นแล้วนำไปปรับใช้มันน่าจะช่วยได้มากขึ้น คือเราก็ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็อาจจะไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรามาจูนกันทั้งสองฝ่ายก็ น่าจะดีมั้งคะ ก็อืม
พี่ปิ่นเขาก็เอามาตีความใหม่ให้มัน ไม่ใช่กระสือแบบ ภาพจำที่เราจำกันคือ ถอดหัวห้อยไส้มาตามบ้านทุ่งบ้านนาอะไรอย่างนี้อันนี้มันเหมือนเขาทำเอาทำทำมาให้มันใกล้ตัวเรามากขึ้นใกล้ตัวคนเมืองมากขึ้นเป็นแบบ
อืม
มีดึงแบบอย่างเรื่องแบบคลินิกทำแท้งหรือคลินิกศัลยกรรมอะไรอย่างนี้มาเกี่ยวด้วยค่ะ
ใช่คือเหมือนจริงๆเหมือนทำให้รู้ว่ามันมีอะไรใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดบางทีเราอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
แล้วก็มันเหมือนมันไม่ใช่แค่คนนะที่ต้องปรับตัว
อืม
ผีมันก็ต้องปรับตัวให้มันแบบ
เพื่ออยู่รอด
สปีชีส์มันอยู่รอดต่อแบบสืบทอดต่อไปเหมือนกันค่ะ